กรมควบคุมโรคคุมเข้มมาตรการป้องกันอีโบลาให้ผู้เดินทางจากทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะประเทศยูกันดาแม้องค์การอนามัยโลกยังไม่ได้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศนายแพทย์ธเนศ กัสนัยละวิวงศ์รักษาราชการอธิบดีกรมควบคุมโรคแจ้งว่าสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาในทวีปแอฟริกาเริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้ โดยข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขประเทศยูกันดาและองค์การอนามัยโลกณวันที่ 24 ตุลา มีรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศยูกันดาหลายเมืองจำนวน 90 รายและมีผู้ป่วยเสียชีวิต 44 ราย อัตราป่วยตายร้อยละ 49 ในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุขติดเชื้อ 11 รายและเสียชีวิต 5 ราย กรมควบคุมโรคได้ยกระดับมาตรการป้องกันที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเนื่องจากอีโบลาเป็นโรคติดต่ออันตรายทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422
FM 105 Smile Thailand